ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนกลับมาพบกับ Radby Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะของขวัญวันคริสต์มาสกันนะคะ ที่นี่ก็คือเขาจริงจังมากเรื่องของขวัญนะคะ บางคนก็คือเตรียมมาเป็นเดือนเลยเนาะ ก็อยากจะมาเปิดบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าการแกะของขวัญเนี่ยเป็นยังไง ของทุกอย่างเนี่ยก็เป็นของเล็กๆน้อยๆ แต่ก็อยากจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าเรากับโรเบิร์ตเนี่ยเตรียมอะไรกันมาบ้างเนาะแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกของเราที่มาจัดต้นคริสต์มาสอย่างนี้เลยเนาะเราก็เลยจัดเต็มเลยดีกว่าปีนี้ก็มีของขวัญเยอะแยะมากมายนะคะ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยคือวันที่ 24 ธันวานะคะ ก็คือวันคริสต์มาสอีฟแต่ด้วยความที่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องออกไปพบญาตินะคะ เราก็เลยมาจัดวันนี้เลยดีกว่า แล้วก็มาเปิดของขวัญกันวันนี้เนาะวันนี้นะคะเราก็มีโรเบิร์ตมาด้วยนะคะ อยู่นั่งอยู่ตรงนี้เลยก็
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดของขวัญกันนะคะ ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะให้โรเบิร์ตเปิดก่อน แล้วก็ตามด้วยเรา แล้วก็โรเบิร์ต แล้วก็ตามด้วยเราอะไรประมาณนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาตั้งกติกากันก่อนก็คือเดี๋ยวเราจะแปะตัวเลขนะคะ ไว้ตรงนี้แล้วก็มาจับฉลากกันว่าเราได้เลขไหนเนาะไม่งั้นโรเบิร์ตก็คืออยากได้ทุกอย่างที่โรเบิร์ตแบบอยากเปิดเนาะเพื่อนๆพร้อมหรือยังคะเสร็จพร้อมแล้ว
ไม่ใช่ พร้อมแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> Okay, who's gonna do first? Let's do this. ยังยิงยาวปากกระเป๋า <laughs> No, not yet. ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
Down, down.
No, I was <laughs> ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
Down.
Okay, we'll go first.
Me.
Okay.
One. All right. Oh, this is heavy.
We need to do this.
I knew it.
What did you get?
Dinner plate.
สาเหตุที่เราซื้อพวกจานอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าที่บ้านเรานะคะ ก็คือไม่มีชุดที่เป็นแบบว่าพร้อมทุกชุดเลยก็คือมีแบบกระจัดกระจายกันมากเลยนะคะ บางทีเพื่อนมาเนี่ยก็จะใช้อันนู้นผสมกับอันนี้ อันนี้ก็เลยซื้อมาเป็นชุดเลยเป็นชุดแบบ4เซตนะคะ ก็ดีหน่อยจะได้มีแบบว่าเผื่อไว้สำรองสำหรับเพื่อนมาบ้านอะไรอย่างงี้เนาะ
Your turn.
I got number, this is 9 or 6?
Either way, it doesn't matter.
Okay, it's number 6.
You choose.
Okay, we sure it's number 6. เดี๋ยวขอบอกก่อนว่าจริงๆแล้วข้างหลังเนี่ยเราห่อไว้ให้โรเบิร์ตเยอะมากกว่าที่โรเบิร์ตห่อไว้ให้เรานะคะ ก็คือโรเบิร์ตเนี่ยมีแค่หนึ่งอย่าง แต่ว่าของเราเนี่ยมีเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยก็เป็นของเราหมดเลย เพราะว่าเรามีให้บูบูด้วย แล้วก็ให้โรเบิร์ตด้วย แล้วก็ให้พวกเราเองด้วยเนาะ This is Boo Boo stuff, I'm sure.
Oh.
บางทีก็คือลืมไปแล้วนะเพื่อนๆว่าเราห่ออะไรไป แต่ว่าจำได้แล้ว อันนี้น่าจะเป็นของบูบู ก็อันนี้นะคะก็เป็นของบูบูนะคะ ถ้าใครไม่รู้จักกระต่ายเรานะ ก็กระต่ายเราชื่อบูบู อันนี้เราก็ซื้อพวก toy มาให้บูบูเล่นนะคะ อู้ so cute.
And what he's gonna do with it?
So cute. คือเราจะเอาไว้ใส่พวก palette ของเขานะคะ ก็คือของกินเนาะ แล้วก็แอบแอบแอบไว้ แล้วก็ให้บูบูหาเอานะ Your turn next.
My turn.
บูบู come here. Come here.
Number 4.
Gonna just
Can I open?
Yes. บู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  here.
So excited!
บูบู
Oh, double box. Wow, a cup for me.
นี่นะคะเพื่อนๆ
Awesome.
อันนี้นะคะเป็น double glass นะคะ ก็คือเราเจอมาในอินเทอร์เน็ตเนาะ ก็เห็นคนใช้กันเยอะเราก็เลยอยากใช้นะคะ ไว้กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ย Next number 9 นะ อันนี้ก็เป็นของเพื่อนเราเองนะ เพื่อนให้มาก็เดี๋ยวจะมาเปิดดูไปพร้อมๆกันเลยว่าพี่แพรวให้อะไรบ้าง
People, people.
ว้าว
<laughs> Wow.
อันนี้เป็นring light นะคะน่าจะเป็นรูปหัวใจ น่ารักมากเลย พี่แพรวขอบคุณมาก Now you open yours.
Mine?
Yep.
Okay. Number 2.
For real? Oh, so cute.
Oh. Number 2.
Number 2. Let's see what it is.
Oh, cannot wait. Cannot wait, cannot wait.
Oh, so cute. She give me this chopstick too.
What is this? Wow.
Wow. <laughs> What is that?
Boom! Boom! Sony!
ที่ซื้อให้โรเบิร์ตก็เพราะว่าโรเบิร์ตอะชอบทำพวก YouTube อะไรอย่างนี้เหมือนกันพวกวิดีโออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าให้อันนี้กับโรเบิร์ตไปเนี่ยโรเบิร์ตน่าจะได้ใช้มาก อย่างหนึ่งคือโรเบิร์ตเพิ่งซื้อไมโครโฟนมานะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีอันนี้ด้วยเนี่ยมันก็จะได้ทำให้ยิ่งฟังอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ายิ่งเป็นแบบ professional มากขึ้นเนาะเราก็เลยซื้ออันนี้ให้โรเบิร์ต but แต่ว่าไม่รู้ว่าโรเบิร์ตชอบหรือเปล่าถ้าโรเบิร์ตไม่ชอบก็คือค่อยเอาไปเปลี่ยน My turn นะคะ อันนี้เราก็เป็นคนห่อเดี๋ยวจะให้โรเบิร์ตเป็นคนเปิด เพราะว่าเรารู้ว่ามันคืออะไร My name is Jelly Pong.
Whoa! My name is Jolly Pong. The best. What is this? Cereal snack. My favorite snack. Awesome.
Thank you.
Thank you, thank you.
You're welcome.
My turn to pick, huh? What is this? Looks like some shoes, guys.
Oh.
Let's see what kind of shoes.
No, I just used. <laughs>
Oh, shoot, it's not shoes, man. It's cups again.
This is my happy place.
No, you have to show like this.
Cup.
อันนี้นะคะ
The good stuff is at the end.
I don't know what is
The good stuff is at the end.
I don't know what it is. Oh, Smart Garden.
Wow. Wow.
What is this for? Smart Garden.
You grow the plants.
Really?
Mm-hmm.
อันนี้นะคะเป็น Smart Garden เราเปิดซื้อให้เพราะว่าอยากให้เราปลูกต้นไม้นะคะในบ้าน Cute. นี่ น่ารัก น่ารักมาก Thank you.
You like electronics. What is this?
อันนี้นะคะก็เป็นของบู บู อีกแล้ว
Ooh, looks like Boo Boo has some.
นะคะ
This is not for me, it's for Boo Boo.
ใช่ อันนี้ให้บูบูนะคะ โรเบิร์ตยังไม่เคยเห็นนะคะ เป็น King of the Home นะคะ น่ารัก ก็เดี๋ยวจะให้บูบูลองใส่ดูว่าน่ารักไหม แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการแกะของขวัญก็เป็นของเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็คือไม่ได้มีอะไรมากมายอะไรประมาณนี้ ก็อยากจะให้เพื่อนๆแค่ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean.